สบายดีพี่น้อง สบายดีเข้าสู่ช่องบ่าวนาเนาะ นี่ก็มา หน้าพี่น้อง ตัดพืชพืช ประมาณ สี ก็สิได้พี่น้อง บรรยากาศลมๆแรงๆ ฝนบ่ตก อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า <laughs> เพิ่งมาได้ครบพี่น้อง เขตพื้น นี่ก็คือแก่มาได้รถหนึ่งพี่น้อง พื้นของ แม่ม่าน ได้ลูกเพิ่นให้อยู่กำร้อน สุขภาพจึงแข็งแรงไว เฒ่าแม่เพิ่นว่า อ้อเสียงแม่ยายพิง ยายพิง Good morning เห็นอยู่บ่หยังนี่ เขาเฮ็ดจั่งใด อ่า เอาจักแนวเฮ็ดโดมเฮ็ดจั่งใดโดม
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุง อ่า นี่ก็บ่าวนาก็สิเข้าเมือบ้านเนาะ เข้าเมือบ้านเพราะว่าป้าเม่ามี ของดี <laughs> ให้เนาะ ไปพบไปพ้อกันอยู่บ้านพี่น้อง บ้านสาวแพงป้าเม่าเนาะ ก็มาถึงแล้วพี่น้อง เนาะ บรรยากาศ เต็มไปด้วยความม่วนซื่นและก็หลายผู้หลายคนโอ้ยมืด
สบายดี สบายดี เอฟ ซี เปล่านะ งานทำบุญนำกันเด้อ แฟนวันเกิดมานี่ที่ละไม้เด้อ ดีมีแห้งเลยเอาเอาคนนี้ม่วนอีหลี คนเลือกเอาหน้า เออจ้าไปดู
โอ้ เต็มไปด้วยความม่วนซื่นเนาะ
แม่น้องเอง
บ่าวแพงบ่าวแพง
สบายด
เข้ามาหา
ี สบายดี สบายดี เอฟ ซี บ่าวหน้าเนาะวันนี้บ่าวแพงก็ เมื่อยพี่น้องตื่นตีสี่วันนี้ขอกินโอวัลติน
<laughs> เฮ็ดหยังเนาะตีสี่
ไปเก็บผักหาวแห้งทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
บ่
เอฟ ซี บ่าวหน้าเบิดทุกคนเบิดแก้วพี่น้องโอวัลตินเนาะ
ขอบพระคุณเอ้ยออดมาแน่
ขอบพระคุณทางเจ้าภาพเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าภาพ
มาสนุน
สบายดีพี่น้อง
เมนูลิง
เฮ้ยมันไม่เข่าไกลแล้วได้พวกข่อยเนาะจะแม่นคือคืนยังวะโพดโพยังวะอุ้ยน้อยเอาได้ไหมลูกมีความสุขขนาดเลยเลยเอ้ย ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าน้องก็มีความสุขหลาย
นี่นะพี่น้องกำลังออกมาจากบอนที่ห้าเนาะบ่าวนาก็สิไปแจกต่อบาทนี่ทางบ้านยายเขียวบอนบ้านยายเงื่งงั่งงั่งอิหยังบ่จักชื่อไหนเลยเนาะบ่าวนาก็บ่ค่อยเข้าใจคักปานใดดอกเออยายยายเงื่งเออยายเงื่งเนาะทางโดยทางโนนสูงบ้านเฮาพุ่นน่ะเนาะฝากพี่น้องติดตามไปเด้อพี่น้องเบิ่งไปชมกันอยู่พุ่นละอ่าสบายดีอีกครั้งเนาะหลังจากมาจากบ้านสาวแพงป้าเมาเด้อพี่น้องก็มาถึงบ้านยายเขียวเนาะ
สบายดีพี่น้องดีไม่แห้งนะพี่น้องเด้อที่ส่งส่องอันบ่าวนาเนาะร้าน
โดย
ร้านไส้กะแม่นเนาะ
มาแจกพี่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ
มาแจกหยังเนาะได้หยังมา
มีหยังน้อย <laughs> มีหยังเนาะบาดนี้
ได้หยังลูก
ผักเนาะพี่น้อง
ป้าน้ำมาทางใดพังนะ
ผัก นี่ก็มอบให้ยายเขียวเนาะ
ป้า
แล้วก็แตงโมพี่น้องแตงโมอีกลูกหนึ่งเนาะ
ถั่วเนาะ ปลูกเองบ่ลูกปลูกเองบ่นี่นะ
อันของเพิ่นมอบให้เฮาแล้วก็ให้เฮามาให้พี่ให้น้องต่อ
เออ เอ อ
ทางเขตอันอันเฮานี่แหละโดยอันนี้ของ
เอาว่าเท่แหละ เป็นสะพานบุญต่อเนาะ
โดยเป็นสะพานบุญต่อเนาะ
ต่อท่านต่อก็แม่นนะ
โดย
นะ
ให้
ขอบใจละลายเด้อเนาะ
เจ้าภาพมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
แม่นมาทางใดลูก
เฮาก็จำบ่ได้มีแต่ว่ามีทั้ง
อ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่า
ผู้ใหญ่เพิ่น
ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีที่มาอั่นให้ลูกหลานแจกยายเนาะ
โดย โดยทางบ่าวนาก็มาสานต่อ
เป็นสะพาน บ่าวนามาต่อกันอยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขเด้อกินทานเด้อ
โดยอันนี้ก็บ่าวนาก็สิไปทางพุ่นแหละจักไผแหน่ทางพุ่น
มันยืนเรื่องเด้ออ่าหลานก็เป็นสะพานบุญก็อยู่ดีมีแรงคือกันนะคือกันพี่น้องเอ้ยให้ได้กินได้ทานให้ได้กินได้ทานเนาะ
โดย
หมู่ไปแล้วไล่ขึ้นมาคือเก่าหมู่มื้อเช้าไล่เข้ามื้อแลงให้มีแต่ดีนะของพวกท่านซ่านของพวกท่านเด้ออ่าปรารถนาสิ่งใดก็มุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง
อ้าว
ท่านหาก็ได้สิบเนาะท่านสิบได้เป็นหมื่นเนาะเป็นแสนๆต่อไป
โดย สาธุ
ใจหลาย
สาธุเนาะมาบ้านนี้ก็ไปสานต่อเพิ่นทางบ้านยายอันทางทางพ่อเฒ่าพามเนาะทางพ่อเฒ่าพามเนาะ
โดยโดย
เอาให้พี่ให้น้องไปติดตามชมอยู่พุ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮือนละหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างแต่ละบ้านแต่ละบ้านเพิ่นเนาะก็สิแจกแบบแบบนี้แหละพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสานต่อผู้เดียว ก็สิขึ้นมาทางบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้อง เด้อขอโทษขออภัยเด้อ มีไผอยู่บ่เนาะบ้านนี้เนาะ
มีมี
มีเนาะ อ่าก็สิมามอบให้ทางแม่เฒ่าเพิ่น อ่า สบายดียาย
เออสบายดีสบายดี
โดยแม่เฒ่าเนาะ <laughs> อ่า อันนี้ก็
มาแจกผัก
ลูกลูกหลานก็เป็นสะพานบุญ
อืมอืม
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ หรือว่าผ่านมาทางสาวสาวแพงป้าเม่าแม่เฒ่า
เออเออเออ
แล้วก็เพิ่นมีของแจกของหยังวันเกิดเพิ่น
เออเออ
หลานก็เอาอันนี้มาแจกให้เนาะ
อืมอืม อืมอืมขอบใจขอบใจ
มาหลานก็เป็นสะพานบุญเนาะ
เอออ่าอยู่ดีมีแฮง
โดยเอาให้พรเพิ่นแหน่
โอ้แจกผมว่าแจกให้อยู่ดีมีแฮงให้มันให้ยืน
โดย
ให้ห่างให้มีผู้สหรัฐก็อยู่ดีมีแฮง
โดย
มันยืนมันยืนเออสบายดี
โดย โดยอ่าสาธุ
แม่ใหญ่ก็บ่อยากเห็นลูกเห็นเฮือกแล้วแหละเฒ่าแล้ว
โดย โดย
เพิ่งเพิ่งครึ่งเพ่ง
โดย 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 อ่า ไปต่อ ไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
เออไป
ไปชมต่ออีก ไปเรื่อยๆจนเบิดแหละพี่น้อง
อืม
ต่ออีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดอัน ฮอดบ้านอันพ่อเฒ่าพามพี่น้อง พ่อเฒ่าพามก็พ่อเฒ่าพามน่ะยายเงิงเนาะ <laughs> บ่าวนาก็บ่ฮู้รายละเอียดคักปานใดดอก <laughs> จักไปชื่อแนวใดแหน่บ่าวนาก็บ่ค่อยได้อันนั้นเนาะ โดย ไปผู้เดียวสานต่อผู้เดียวพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะสิประมาณนี้ก็จะไปมอบให้เพิ่นเนาะ โอ้ มีคนอยู่บ่เนาะ โอ้ ไก่น้อยเพิ่น อาจสิสั่นสิคอนนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยฝน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บ่ทันได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสบายดีก่อนแล้วพู้น <laughs> อ้าโธ่บรรยากาศบ้าน อืม บ้านแม่เฒ่าเงิงเนาะ อ่า
ป้าตัวมีหยังอันนี้ป้า
สบายดีแม่เฒ่า
เออสบายดี
หลานเป็นสะพานบุญ
โอ
รับ้ อันเว้าง่ายๆก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ
เออผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยเพิ่นผ่านมาทางสาวแพงป้าเม่า
โอ
แล้วก็สาวแพงป้าเม่ามอบให้ทางบ่าวนา
้
บ่าวนาบ่าวน้อย
เออ เออบ่าวนา
มาเป็นสะพานบุญต่อ
เออ
มอบให้ทางแม่เฒ่า
ขอขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีแหละ
โดย โดย
ที่
อ้าว
อันน่ะเนาะที่เมตตาที่มีผักเนาะมีหมักโม
โดย โดย โดยผักหมักโม
เอออ่ะขอขอบใจหลายๆให้บุญหมั่นควรยืนเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งให้มั่นให้ยืนที่น้ำใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตาเพิ่นอยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะให้
โดย โดย
มนุษย์มนาผู้ทุกข์จนว่าจะซะให้กินว่าจะซะกินแล้วก็ให้เพิ่นมีบุญกุศลหลายๆอ่ะบ่าว
โดย บ่าวนา
หน้ากาผู้นำอันสะพานบุญมากก็ให้บุญค้ำน้ำสู่คือกันให้อยู่ดีมีแฮงคือกันอ่าให้มั่นให้ยืนเด้อให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย สาธุ
ให้มีผู้มาติดตามเนาะช่อง
บ่าวนา
บ่าวหน้าเนาะบะบ่าวหน้าอืม
โดย โดย
หลายๆเด้อพี่น้อง
โดย สาธุ
อืม
อ่ะ
อืม
บาดนี้ก็บ่าวนาก็สิไปยายอีก
อืมอ่ะ
บ้านลุงแมว
เออยายต่อไป
โดย โดยยายต่อไปแล้วก็เบิดแล้วบ่าวนาก็สิเอาออกนาพี่น้อง เพราะว่าให้ป้าอันหนึ่งแล้วก็บ่าวนาอันหนึ่งเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้อง
เออ
อ่ะ ไปต่อเนาะ
สบายดี
นี่ก็มาถึงบ้านลุงแมวเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงบ้านลุงแมว บ้านลุงใหญ่ก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ แจกให้ทั่วให้ถึงเลยพี่น้อง แจกให้ทั่วให้ถึงก็บ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่ามีจำกัด <laughs> บ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยเนาะ มาแจกเพิ่นใช่เลยลุงเอ้ยสบายดีอ่าสบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
มีผักเนาะ ผักแล้วก็หมากโมเนาะ หมากโมเนาะ บ่าวนาก็มาเป็นสะพานบุญเนาะ
เอาสบายดีเพิ่นนะ
สะพานบุญคือเก่าเนาะพี่น้อง
เจ้า
เนาะ มีหมากโมแล้วก็ผัก มาสานต่อ
เอาสบายดีพี่น้องเออให้อยู่ดีมีแฮง
แล้ว สิได้ตั้งฉายาใหม่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลุงโฮเนาะ อ่า
เอาเอามีของฝากเพิ่นมา
จากต่างประเทศเนาะ
อ่ามีหมักโม่แล้วก็ผักเออ
ขอบใจหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอา
โดย
ไว้ใช้พรจงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
โดย
ทางผู้เอามาผากแล้วก็ทางผู้ผาก
เออ
โดย เพราะว่าเราเป็นสะพานบุญเนาะ
เออ
โดย
สะพานบุญ บาดนี้ก็บ่าวนาก็สิเอาออกนาบาดนี้
ออกหน้าสมซื่อแล้วบัดนี้
เอาออกนา เอาออกนาแล้วของป้านี่ แล้วก็ของอันทางบ่าวนานี่แจกทั้งอันทั้งพ่อเฒ่าพามก็ให้แล้ว ทั้งแม่เฒ่าน่ะก็ให้แล้ว แล้วก็ของป้าเขียวก็ให้แล้ว
เออ
เออ
ไม่เนาะ
ว่านะ โดย
เออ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 
ขอขอบคุณขอบใจเนาะทางเจ้าภาพเนาะ
จ้าจ้า
ขอบใจอีกครั้งเนาะ
จะขาดหลาย
โดยร่ำรวยเงินทอง
ๆด้วยด้วย
บ่าวนาก็สิออกต่ออยู่หน้าพุ่นแหละพี่น้องเอาไปสานต่ออยู่หน้าเนาะเนาะพี่น้องเนาะสานต่ออีกพี่น้องมาฮอดบ้านพ่อเฒ่าบ่คือว่าลุงเนาะจักสิเอิ้นได้เป็นข้าพเจ้าก็ได้เป็นสะพานบุญมาหมักหมูมาแจกเนาะ
ลาว ละสาวละบ่าว
ละสาวเนาะเอ้าหมักหมู
สาวละบ่าว
<laughs> มาแจกจากทางต่างประเทศเพิ่นอุดหนุนเนาะ
แม่นบ่
บ่แม่นว่าอุดหนุนดอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นสะพานบุญเนาะ
อืม
เด้อหมักหมู
อัน
เพราะว่าผักเบิดแล้วผักเพิ่นมีหกเจ็ดกำมีแต่บักโมเหลือแต่บักโมเพิ่นเอาบักโมเพิ่นมีบักโมกับผักเพิ่นแจกให้
ขอบ แม่นขอบใจหลายๆเด้อ
พี่น้อง โดย
ผู้นี้อยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศ
ฝากเงินมาให้อันพี่อ้ายก็เว้าแท้ละพี่อ้ายหากเพิ่นอายุอ่อนอยู่หากเพิ่นหากเพิ่นเป็นใหญ่เพิ่นเป็นลูกลุงผู้นี้เป็นลูกน้องชายเว้าแล้วก็เป็นอาวอาวกับอันนั้น
อ่า โดย ข้าพเจ้าก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดบอกเนาะ
เออ เออ เออ
<laughs> บางเทื่อเอิ้นก็ตอน
เป็นอ้ายพ่อพ่อเฒ่าเพิ่นน่ะ
ตอนบ่ทันเป็นไผเป็นเขยเพิ่นก็เอิ้น
เป็นอ้ายพ่อใหญ่ พ่อใหญ่น่ะเป็นน้อง
โดย
อืมขอบใจหลายๆ
อ้าวขอบบุญขอบคุณเด้อบาดนี้บ่าวนาก็สิสอดหน้าพุ่นละบาดนี้นะ
อืม เออ
ฮอดหน้ากึกละบาดนี้นะ
เออ
<laughs> อ่าขอขอบมุขขอบใจปิดท้ายเนาะพี่น้องเนาะยังว่าสิออกฮอดหน้ายังบ่ทันออกเนาะอ่าสบายดีแม่เฒ่าข้าพเจ้าเป็นสะพานบุญเนาะเพราะว่าบุญมาฮอดทางสาวแพงป้าเมาจากต่างประเทศเนาะแล้วก็สาวแพงป้าเมาติดต่อทางบ่าวนาว่ามาเป็นสะพานบุญสานต่อมอบให้ทางบ่าวนาเนาะบ่าวนาก็เอาบุญเอาอิหยังมาต้อนทางแม่เฒ่าแจกให้ทั่วๆถึงเนาะบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเนาะอ่าบักหมูพี่น้องหมูหน่วยหนึ่งเนาะ
เจ้าอวยพรเจ้าอวยพร
โดย
ให้หางให้มีเด้อให้ขึ้นขึ้นน้ำขึ้นในมาแจกพี่แจกน้องขอบคุณ
โดย โดย
ขอบคุณหลายๆ
โดยอ่าบาดนี้ขอบคุณขอบคุณเนาะบาดนี้บ่าวนาก็สิสานต่อฮอดหน้าพุ่นละบาดนี้บ่ตัวพี่น้องบาดนี้ฮอดอีหลี <laughs> บ่หันมีแต่ว่าสิออกหน้าเรื่อยเนาะออกหน้าเลยเด้อพี่น้องบาดนี้เบิดเลยนี่ก็เหลือของป้ากับของบ่าวนาเนาะผู้ละอันเหลือประมาณนี้แหละพี่น้องอย่างละผักก็สองมัดหนึ่งมัดหนึ่งคือสองมัดหนึ่งสองมัดบักหมูก็สองหน่วยพี่น้องอ่ะเจอกันอยู่หน้าอีกต่อพี่น้องกลับมาฮอดหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดหน้าแล้วก็มีน้ำส้มน้ำแข็งอันสาวแพงจัดการให้เนาะแล้วก็บักหมูผัก หมกหมูสองหน่วยหันหน้ามาดูเฮ็ดจั่งใด
นี่
ไม่ดี
เออ
โอ้ย <laughs> เนาะยายพิงเนาะก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสมมาพาควรแล้วก็สบายดี